ก่อนตบเดือด VNL 2023 ส่อง 3 ตัวทีเด็ด เกาหลีใต้ ที่วอลเลย์บอลหญิงไทย ต้องระวัง วันที่ 3 มิถุนายน 2566 ความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 VNL สัปดาห์แรกนัดที่ 4 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอันดับ 14 ของโลกมีคิวพบกับทีมชาติเกาหลีใต้อันดับ 25 ของโลกวันอาทิตย์ที่ 4 มิถุนายน 66 เวลา 18 นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย สำหรับเกาหลีใต้ที่นำมาโดยเซซ่า เอนันเดส กอนซาเลส เฮดโค้ชใหญ่ชาวสเปนแถมได้คิมยอนคยองอดีตกัปตันทีมคนเก่งมาคอยให้คำปรึกษาน้องๆในทีมแต่ก็ยังไม่ชนะใครเลย VNL 2023 ส่วนในศึก VNL 2022 สนาม 3 นัดแรกทีมชาติไทยชนะเกาหลีใต้ไปแบบขาดลอย 3-0 เซต 25-11 25 22 และ 25-17 โดยตอนนั้นพักจองอา หมายเลข 13 หัวเสากัปตันทีมเป็นผู้ทำคะแนนสูงสุดให้ทัพโสมขาวโดยทำได้ทั้งหมด 12 คะแนน เผยโฉม 3 นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้ที่สาวไทยต้องระวัง 1. จองจียุน ชองจียุน หมายเลข 16 วัย 22 ปีสูง 180 เซนติเมตร ที่เล่นได้ทั้งหัวเสา บีหลังและบอลเร็วโดยเธอเพิ่งกลับมาติดทีมชาติอีกครั้งหลังจากมีอาการบาดเจ็บรบกวนจนชวดบูชิงแชมป์โลก 2022 สำหรับผลงานใน VNL 2023 ในเกมกับตุรกีเธอคือผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงสุดให้กับทีมโดยทำได้ทั้งหมด 10 คะแนนมาจากการตบ 9 และบล็อก 1 คะแนนส่วนเกมกับแคนาดาเธอทำได้ 2 คะแนน 2. พักจองอา ภาคเจออนเกอร์ หมายเลข 13 กัปตันทีมวัย 30 ปีเจ้าของส่วนสูง 187 เซนติเมตร ที่เล่นได้ทั้งบอลเร็วบีหลังและหัวเสาเป็นคีย์หลักในการพลิกสถานการณ์หลายๆเกมในโอลิมปิก 2022 สำหรับผลงานใน VNL 2023 ในเกมกับตุรกีเธอทำได้ทั้งหมด 6 คะแนนเป็นผู้ทำคะแนนสูงสุดในทีมรองจากจองจียุนโดยมาจากการตบ 5 และบล็อก 1 คะแนนส่วนเกมกับแคนาดาเธอทำได้ 7 คะแนน 3. อีดา ฮยอน ลีเดฮอีอัน หมายเลข 14 วัย 21 ปีเจ้าของส่วนสูง 185 เซนติเมตร บอลเร็วที่เล่นไหลได้ดีที่สุดของเกาหลีใต้ในขณะนี้ สำหรับผลงานใน VNL 2023 ในเกมกับตุรกีเธอทำได้ทั้งหมด 2 คะแนนส่วนเกมกับแคนาดาเธอทำได้ 6 คะแนนครองอันดับ 3 ผู้ทำคะแนนสูงสุดให้กับทีมชาติเกาหลีใต้